สวัสดีครับผม เป็นเช้าสุดท้ายที่หมดบุญต่อกัน นะครับ กับพลายสำลี นะครับวันนี้ เช้าวันจันทร์ที่8นะครับ พรุ่งนี้เขาก็มาเอาก็เลี้ยงวันนี้ได้อีกวันนึงครับ กลับ สุรินทร์ครับไปอยู่กับตา กับยายนะครับเหมือนที่แม่ FC หลายคน นะครับ อยากให้ไปนะครับก็ คุยกับเพื่อนเมื่อวาน นะครับกับเจ้าของ นะครับเขาก็มานั่งคุยด้วยเมื่อวานนะครับที่ล่ามสำลีไว้ตรงนู้นแล้วครับ เขามานั่งคุยด้วย นะครับ เขาก็มาบอกนะครับก่อนหน้านั้นก็ ยังไม่ได้บอกรายละเอียดครับ น่ากลับไปอยู่กับ เจ้าของเดิม นะครับ แม่ FC หลายท่านก็คงจะสุขใจสบายใจนะครับสมตั้งใจหวังหรือว่าคิดมานานนะครับเสียดาย นะครับก็ได้กลับไปอยู่ ที่นี่ก็เป็นโรงช้างล้างนะครับต่อไป เจ้าของไม่เอาครับเจ้าของไม่เอาโรงช้าง เจ้าของยกให้ครับ ตะกี้ก็ เข้าไปให้กล้วย ล่ำลาได้หน่อยหนึ่งครับ ที่ให้กล้วยแล้วก็บอก กับสำลี บอกไว้แล้วครับ เราหมดบุญแล้วกันแล้วเนาะ <laughs> หายนอนลงดิลูกนอนลงดิ หายนอนลง นอนลงนะลูก
ทำไง เลี้ยงได้ใส่เลี้ยงได้พอเลี้ยงได้ เห็นไหมล่ะหัวหมูนี่ก็มี
นะครับ แล้วก็ รู้สึกสงสารเห็นใจแต่กับพี่ FC กับแม่ FC นะครับ มาหาเรา3 ครั้งนะครับ มาหาสำลี3 ครั้ง ก็ได้ถ่ายรูปกับสำลีหน่อยนึง สัมภาษณ์หน่อยนึงนะครับ ก็สัญญากับแม่ซีไว้ว่า ถ้ามาอีกนะครับ ก็จะพาไปเที่ยวหาจารึก ไปพดลูกกบนะครับ แทนนะครับ เพราะว่า เราไม่มีสำลีนะครับสำลีไปพรุ่งนี้แล้วนะครับแต่แม่ซีแกมาแกน่าจะมานะครับ บอกแกไว้นะครับ แล้วก็แม่ซีที่ ลพบุรีแกเคยมา แต่อันนี้ไม่มีเบอร์ติดต่อหรือว่าไม่ได้มีอะไรคุยนะครับ ก็ฝาก ไปทางสื่อนี้แล้วกันว่า สำลีย้ายที่อยู่นะครับ สำลีย้ายที่อยู่ ก็เดี๋ยว ถ้าแกมาก็คงต้องชวนไปหาจารึกแล้วครับ ไว้พจน์แล้วครับแทน นะครับ ทำไงได้นะครับทีนี้ ก็ถ้ายังไงก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ ถ้าเกิดท่านมาก็ผมก็จะรับผิดชอบนะครับพา แม่ซีไปหาจารึกไว้พจน์ลูกกบแทนนะครับ เพียงแต่ว่าสะดวกว่าใครอยู่บ้านไม่ติดงานนะครับก็จะพาไปหาเชือกนั้นนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก่อนที่จะเจอกันคลิปหน้าหรือพรุ่งนี้หรือก่อนที่เขาจะมารับอะไรเงี้ยครับ ก็ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ครับแต่วันนี้ก็เป็นเช้าสุดท้ายนะครับ เช้าสุดท้ายที่เราได้อยู่ด้วยกันนะครับ วันที่หมดบุญ นะครับ เราพ่อหมดบุญลูกยังไม่หมดหรอกครับ หมดบุญหมดวาสนาต่อกันนะครับ ก็เอาไว้ สถานการณ์ดีขึ้นค่อยว่ากันครับ ค่อยหาเชือกใหม่มาเลี้ยง ตอนนี้ก็ เลี้ยงตัวเองไปก่อน <laughs> นะครับ ขอบคุณทุกการที่ตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจ เม้นว่าบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรครับช่างมัน สุดท้ายมันถึงวันนี้ละครมันจบครับ ไอสิ่งที่คนดูสะบดด่า กลางรายการหรือว่ากลางเรื่องนะครับก็อย่าถือโทษโกรธกันนะครับ ถือว่าอโหสิกรรมให้กันนะครับระหว่าง FC ครับกับควานนะครับ อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับ ก็ให้เก็บเรื่องนี้ไม่เป็น อุทาหรณ์หรือว่าเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นข้อคิด ในระหว่างที่เราดูติดตามดูเชือกต่อไปนะครับ ก็ อย่างที่ผมเคยบอกแล้วครับ วิธีการแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ผู้สร้างหนังผู้กำกับละครผู้สร้างละครแต่ละคนก็ความคิดต่างกันไปนะครับ วิถีชีวิตแต่ละภาคแต่ละฝ่ายแต่ละ คนก็ไม่เหมือนกันนะครับมันเป็นบทละครของชีวิต บทละครชีวิตของใครของมันนะครับ ก็ นะครับดูหลากหลายเรื่องหลากรสหลายอารมณ์นะครับไม่ว่ากันนะครับอย่าถือโทษโกรธกันในเรื่องที่ผ่านมานะครับ อาจจะเลี้ยงถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับ มันก็เพียงแต่ว่ามันได้รับ การสั่งสอนอบรมมาต่างกันแค่นั้นเองครับผม ความเชื่อประเพณีก็ต่างกันนะครับ คนละพื้นที่กันนะครับวิธีการย่อมไม่เหมือนกันนะครับ ก็ นะครับเช้านี้ก็ลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับ ว่าสายๆบ่ายๆแล้วก็ มาพบกันใหม่นะครับแต่มันก็ยังน่าจะเป็น ในช่วงของคลิป ของวันสุดท้ายนะครับ สำลีสวัสดีครับก็ลูก ครับ ครับเร็ว <laughs> ครับผมเช้านี้ลากันไปแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ